เตียงสุดท้าย ที่ต้องนึกถึงเป็นเตียงแรกๆของทุกวัน เตียงสุดท้ายนะโยมเนี่ย เดี๋ยวสักวันเราก็ต้องมานอนนี่คือเตียงสุดท้ายแล้วที่นอนสุดท้ายบ้านสุดท้าย เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ต้องมานอนในนี้กันหมดแต่ควรจะต้องเป็นสิ่งที่จะต้อง นึกถึงเป็นเรื่องแรกๆของทุกวัน ถึงจะเป็นเตียงสุดท้ายแต่ต้องเป็นเตียงแรกที่นึกถึงตื่นมาก็นึกถึงเลยว่าเราต้องไปนอนในโลงแน่นอน นะจะยาวจะสั้นนะเราก็ต้องมานอนในโลงนี้แน่นอน นี่คือเตียงสุดท้ายแต่ต้องนึกถึงเป็นเตียงแรกๆทุกวัน เมื่อนึกถึงบ่อยๆเข้ามันเหมือนกับ คนทุกคนกลัวความตาย แล้วก็กลัวชีวิตหลังความตายว่าตายแล้วมันจะไปไหนกันต่อ นะก็พยายามนึกถึงให้ได้ทุกวันว่า เราตายแน่นอนแล้วเสบียงที่เราจะเดินทางมีพร้อมหรือยังกระเป๋าเป้ของเราที่พร้อมจะออกเดินทางเดี๋ยวตายแน่นอนหลังจากตายแล้วไปไหนต่อ มีน้ำหรือยังมีข้าวหรือยังมีเสื้อผ้าหรือยังมียารักษาโรคหรือยังมียานพาหนะหรือยังมีเงินที่จะไปซื้อบ้านใหม่หรือยัง เสบียงบุญสำคัญนะถ้าหากว่าไม่มีเสบียงในการเดินทางชีวิตก็เคว้งคว้างพอสมควร ตายแน่นอนโยมใหญ่ขนาดไหนก็เล็กกว่าโลง เตียงสุดท้ายที่ต้องนึกถึงเป็นเตียงแรกๆของทุกวันเลย ตายแน่ ขับรถไป เขาไม่เราไม่ชนเขาเขาก็เสียหลักมาชนเราก็เป็นไปได้ นะหรือว่าไปทำงานที่หลายคนบ่นว่าเหนื่อยแทบตายเหนื่อยแทบตายจริงๆทำงานแทบตาย แทบตายจริงๆเพราะขณะทำงานไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุตายตอนไหนก็ไม่รู้ไอ้คำที่ว่าทำงานเกือบตายเนี่ยจริงๆเพราะมันมีความเกือบตายเกือบตายเกือบตายตลอดเวลา นั่งรถสวนกันไปมาก็ไม่รู้ว่าคันไหนมันจะเสียหลักมาชนเราก็นั่งรถเกือบตาย กินข้าวเกือบตายเพราะไม่รู้ว่ากินไปจะสำลักไหม นะไม่แน่นะโยมวันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายก็ได้เส้นเลือดสมองแตกโป๊ะขึ้นมานะเป็นลมเป็นแล้งตาเหลือกขึ้นมาไม่มีใครรู้จริงๆตกน้ำตกท่าขับรถผ่านทางด่วนถล่มลงมาหรืออะไรมันก็มีหลากหลายวิธีหลากหลายรูปแบบ ฉะนั้นขอเป็นข้อคิดเล็กน้อยเตียงสุดท้ายที่จะต้องนึกถึงเป็นเตียงแรกๆของทุกวัน ที่นอนสุดท้ายที่จะต้องนึกถึงเป็นที่นอนแรกๆของทุกวันทุกวัน ขอเจริญพรให้เป็นกำลังใจ อายุวันโนสุขังพลังเทิน